สุกเรียบร้อยเนาะจ้า ผักกระเฉดน้ำอ้อยสิใส่แค่พอกินเนาะจ้า ตักถ้วยเดียวพอเนาะจ้า เราจะกินแล้วค่อยเติมผักกระเฉดเนาะจ้า ยั่วๆ เลยจ้า มาเด้อจ้า มากินแกงส้มนะจ้า แกงส้มปลาช่อนแป๊ะซ๊ะเนาะจ้า พี่น้อง หอมแฮงเด้อจ้า อ้อยพากินพาเลาะ Eat and Travel สวัสดีจ้า มื้อนี้เสนอเมนู แกงส้มนะจ้า ปลาช่อนแป๊ะซ๊ะจ้าทุกคน น้ำอ้อยได้ผักกระเฉดมาเนาะจ้า แกะเองจ้า ไหลบัว ผักหยังที่เราชอบเราก็ใส่ไปเลยเนาะจ้าพี่น้อง ไม่ได้กินนานแล้วจ้า อ้อยได้ปลาค่อมาเนาะจ้า ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวจ้า ปลาอ่างจ้า แช่ฟรีซไว้ 2 มื้อแล้วเนาะจ้า น้ำอ้อยรีบทำกลัวเนื้อไม่อร่อยค่ะ หัวไชเท้า ดอกแคเนาะจ้าพี่น้อง ในส่วนของปลาทับทิมน้ำอ้อยซื้อมาต้มนะจ้า แกะเนื้อแล้วก็ตำใส่น้ำแกงส้มนะจ้า เพื่อจะได้เข้มข้น อ้อยได้พริกแกงส้มมาเนาะจ้า แล้วก็แบ่งใช้ค่ะทุกคน เรามาลงมือต้มปลากันก่อนเนาะจ้า น้ำอ้อยต้มปลานิลไว้ก่อน และเราก็จะมาหั่นเตรียมผักไว้เนาะจ้า จะใช้ค่อยล้างค่ะทุกคน แล้วก็สิไปทอดปลาช่อนเนาะค่ะพี่น้อง ในส่วนของปลาทับทิมเนาะจ้ะ เราก็สิต้มให้เนื้อเปื่อยเนาะจ้ะ ก็ปิดฝาไว้แล้วก็แกะไปตำเนาะจ้า ใส่แกงส้มสิได้เข้มข้นเข้มข้นเนาะจ้า ผักแกงส้มเรียบร้อยเนาะจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคน ผักกระเฉดเนาะจ้า แล้วก็ดอกแคจ้า น้ำมะขามเปียกเนาะจ้า แช่ละลายน้ำไว้ พริกแกงส้มจ้ะ ผักแบบหลายเนาะจ้า ก่อนอื่นน้ำอ้อยก็สิมาแกะปลาทับทิมเนาะจ้า ตำเอาแต่เนื้อเนาะจ้า ต้มเปื่อยๆ เลยจ้า อ้อยแกะปลาก่อนเด้อจ้า นางเอกของเฮาคือปลาช่อนเนาะจ้า น้ำอ้อยได้ปลามาจากตลาดเนาะจ้าตัวหนึ่ง ล้างน้ำเกลือ แล้วก็ซับด้วยทิชชู่ให้สะเด็ดน้ำเนาะจ้า น้ำอ้อยก็จะไปทอดกรอบจ้าพี่น้อง จะได้อร่อยอร่อยไม่คาวเนาะจ้า อ้อยตั้งกระทะแล้วเด้จ้า และก็ตำปลาทับทิมเรียบร้อยเนาะจ้า ใส่น้ำแกงเนาะจ้า เครื่องปรุงแกงส้มก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้า มีน้ำตาลมะพร้าวจ้าพี่น้อง น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือนะจ้า แล้วเราค่อยชิมรสนะจ้า ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมะขามเปียกนะจ้า อ้อยทอดปลาก่อนจ้า กระทะน้ำอ้อยน้อยเนาะจ้า แบ่งทอดเป็นสองรอบนะจ้า ทอดให้กรอบหอมนะจ้า และเรามาทำน้ำแกงส้มกันเลยจ้า อ้อยทอดปลาแล้วจ้า แล้วก็เตาใส่เครื่องแกงจ้า ต้มน้ำเนาะจ้า ทำน้ำแกง ทำน้ำแกงส้มเนาะจ้า แล้วก็ใส่ปลาลงไปจ้า แล้วก็คนเนื้อปลาเนาะจ้า กับพริกแกงส้มให้แตกละเอียดเนาะจ้า ให้น้ำแกงเดือดเนาะจ้า แล้วเราค่อยใส่ผักเนาะจ้า อีกแป๊บเดียวเราก็สิเอาปลาแล้วเนาะจ้า ไม่ต้องกรอบมากจ้าพี่น้อง เพราะเราจะไปใส่แกง หม้อเดือดแล้วก็ใส่ผักลงไปจ้า ใส่ผักที่สุกยากเนาะจ้า หัวไชเท้าแล้วก็ไหลบัวจ้า เคล็ดลับของการแกงส้มเนาะจ้า ทำผักให้นิ่มก่อนเนาะจ้า แล้วเราค่อยใส่น้ำมะขามเปียกจ้าทุกคน ผักจะได้สุกเร็วขึ้นเนาะจ้า ปรุงไปเลยนะจ้า เกลือ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าวเนาะจ้า แล้วก็ใส่ไหลบัวลงไปจ้า โอ้ย ชิมรสชาติได้เลยจ้า ขาดแต่เปรี้ยวเนาะจ้า ให้ผักสุกเราค่อยใส่น้ำมะขามเปียกจ้า สำหรับปลาช่อนทอดเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ทอดปลาค่อจ้าพี่น้อง กรอบๆ หอมๆ นะจ้า สูตรนี้น้องอ้อยมัก ถ้าปลาช่อนจะคือต้องทอดนะจ้าพี่น้อง จะได้ไม่คาวแล้วก็ทานอร่อยนะจ้า น้ำแกงหอมๆ เนาะจ้าพี่น้อง หอมมากจ้า เตรียมผักเรียบร้อยแล้วจ้า ถ้าให้น้ำซุปเข้มข้นเนาะจ้า แล้วเราค่อยใส่น้ำมะขามเปียกจ้า แล้วก็ใส่ดอกแคจ้า ก็ใส่ปลาช่อนนะจ้า ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปจ้า รสชาติอร่อยแล้วเนาะจ้า ใส่น้ำมะขามเปียกทีหลังเข้มข้นเข้มข้นเนาะจ้า แล้วก็จะใส่ปลาลงไปเลยจ้า แล้วก็ใส่ดอกแคเนาะจ้า ใส่ดอกแคลงไปจ้า ใส่ลงไปได้เลยจ้ะ หมดเลย 20 บาท เน้นผักเนาะจ้ะ หอมแฮงจ้ะ ดอกแคยุบก็คือเป็นอันว่าแล้วเนาะจ้า สุกเรียบร้อยเนาะจ้า ผักกระเฉดน้ำอ้อยสิใส่แค่พอกินเนาะจ้า ตักถ้วยเดียวพอเนาะจ้า เราจะกินแล้วค่อยเติมผักกระเฉดเนาะจ้า ยั่วๆ เลยจ้า มาเด้อจ้า มากินแกงส้มเนาะจ้า แกงส้มปลาช่อนแป๊ะซ๊ะเนาะจ้า พี่น้อง หอมแฮงเด้อจ้า ใส่ผักกระเฉดลงไปเนาะจ้า ตักถ้วยเดียวพอค่ะ มาเด้อจ้า แกงส้มเรียบร้อยแล้วจ้า แกงส้มปลาช่อนแป๊ะซ๊ะเนาะจ้า ใส่ผักเยอะๆ จ้าทุกคน มาเด้อจ้า มากินแกงส้มกับน้ำอ้อยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้เนาะจ้า เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย